ไอ้ของผมเนี่ยนโยบายถ้าเทียบฟุตบอลเนี่ยพรีเมียร์ลีก
ค่ะ
ไอ้นโยบายจะแจกเงินเนี่ยถ้วยกอ
อืม อืม
มันเทียบกันไม่ได้ผมจะไม่ทำเล็กๆไอ้แบบมาแจกเงิน สามพัน สองพัน มันไม่มีประโยชน์
คนละครึ่ง อะไรอย่างงี้ ไม่เอาเลย
ไม่เอาเพราะว่านี้มันเป็นการให้ยาพิษคุณรู้ว่าที่เขาแจกเงินก็เอาเงินกู้ทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
เราทำงบขาดดุลมาสิบสามปีแล้วแล้วเราแจกคุณว่าใช้ได้กี่วันแต่ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยถ้าหนึ่งเดือนเซ็น เอ็ม โอ ยู ได้นะทุกอย่างกลับมาหมดเลยท่องเที่ยวกลับมาอะไรดีร้านบรรทัดทองบูมโรงแรมบูมทั่วประเทศรถทัวร์มีงานทำร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะมีงานทำ
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าคุณทำโอเชียนลิงก์นักท่องเที่ยวมาเพิ่มอีกทางเรือการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันบูมฝั่งท่องเที่ยวฝั่งภูเก็ตบูมโรงแรมภาคใต้บูมหมด
น นโยบายพรรคท่านนี่ไม่มีเลยนะประชานิยมอะ
ไม่เอาไอ้นั่นมันเป็นเด็กๆคุณมาแจกเงินไม่มีประโยชน์คุณต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมีเงินถ้าคุณรู้ว่าสองโครงการนี้สำเร็จนี่นะธนาคารโลกเขาประเมินไม่ใช่ผมนะรายได้เขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี per capita เนี่ย
อา
จะขึ้นจาก เจ็ดพัน เหรียญเป็น สองหมื่น เหรียญขึ้นมาสามเท่า
เห็นชัด
สองหมื่น เหรียญก็ประมาณปีละ เจ็ดแสน ผมกำลังมองภาพรวมของประเทศผมกำลังทำให้คนไทย
ค่ะ
หกสิบแปด ล้านคน ยี่สิบสาม ล้านครอบครัวเนี่ยมีกินมีใช้แล้วก็ยั่งยืน